หลังเรียนจบเนี่ยพ่อบอกให้เรียนต่อเนาะก็ถามคุณอาของผม
ครับ ครับ
เอ่อพี่น่าจะรู้จักชื่อเจ้ยว่าอืมผมควรไปเรียนต่อที่ไหนดีมีแนะนำไหมที่เป็นต่างประเทศและเกี่ยวกับ sound อะไรพวกเนี้ยเขาก็แนะนำมาสามที่ถ้าจำไม่ผิดก็จะมีอเมริกาสองมีแคนาดาหนึ่งว่าที่ไหนดีสนใจแวนคูเวอร์
อืม อืม
ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเอ่อสองที่ที่เหลือนี่จะเป็นปอโทหมดเลยยกเว้นแวนคูเวอร์ที่เป็น diploma ก็คือไม่มีปริญญาโทแล้วผมก็เลยเออไอ้แวนคูเวอร์นี้น่าสนใจนะก็เลยลองศึกษาข้อมูลดูอะไรพวกเนี้ยก็เนี่ยครับมันเป็น sound design จ๋าๆด้วยไม่ใช่แบบต้องนั่งทำวิจัยอะไรพวกเนี้ยเป็น sound designer เลยไม่ใช่ sound engineer ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากทำวิธีก็คือยื่น portfolio ไป
ส อ่าสมัครโดยการยื่น port ไปก่อน
แล้วก็มีสอบสัมภาษณ์เขาจะโทรสอบสัมภาษณ์ทางซูมก็คือผมทำทั้งสองอย่างเลยผมยื่นทั้ง portfolio ไปแล้วก็
อืมอืม อืม
ยื่นยื่นสอบสัมภาษณ์โดยตรงเป็นการ
อืม
ใช่ครับสอบสัมภาษณ์โดยตรงเขาจะโทร conference มาทางซูมเลย
สนทนาเป็นภาษาอังกฤษเลย
ใช่มีสองอย่างครับผม
โอเคเขาถามอะไรประมาณไหนครับมิกในที่ซูมพอจำได้ไหมย้อนกลับไปนิดนึง
ยกตัวอย่างหนังที่คุณรู้จักว่า sound design คืออะไรผมก็ตอบว่า Baby Driver ครับเพราะว่าฉากนั้นคือที่สุดของที่สุด Sound Editor แล้วก็คือเอ่อผมยกตัวอย่างคืออย่างเช่นจังหวะเพลงนะครับพี่พี่เคยดู Baby Driver ไหมครับจะได้อธิบาย
เออดูครับหนังมันเลยฮะใช้ได้เลยครับสนุกหนังตลาดเลยฮะ
ง่ายๆใช่ก็คือขับใช่ขับรถแล้วมีเพลงมันๆใช่ไหมครับจังหวะของเพลงมันเร็วๆใช่ไหม
ใช่ฮะ เออ
ถ้าพี่ลองสังเกตดีๆเสียงหวอของรถตำรวจมันเปลี่ยนตามจังหวะของเพลงตลอดนะครับ
อุยเหรอเออเดี๋ยวต้องกลับไปดูใหม่
ใช่ใช่ก็คือถ้าหวอรถมันอยู่จังหวะเดียวอ่ะมันจะคล่อมจังหวะกับเพลงซึ่งจะทำให้หนังมันวุ่นวาย
ครับ
เขาก็เลยดีไซน์เสียงหวอใหม่ให้มันตรงจังหวะทุก beat กับเพลงสมมติ beat เพลงเร็วหวอตำรวจก็จะเร็ว beat เพลงช้าหวอตำรวจก็จะช้าลงให้ sync กับ beat
เสียงวอเข้ากับดนตรีเพลงเลย
ใช่ ใช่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 
เอ้ยแต่มันเป็นการยกตัวอย่างที่ดีมากเลยครับ
คนส่วนใหญ่น่าจะตอบ Star Wars มากกว่า
อืมที่เขานึกถึงอะนะเออ
คนทั่วไป ใช่ใช่ผมก็เลยอยากลองอะไรที่มันต่างๆดูแปลกๆดูครับ
แล้วก็คือว่ามีการซูมคุยแล้วก็มีการส่ง port แล้วมีต้องเขียนเรียงความ essay หรืออะไรอย่างนี้ไหมครับมิเอส
มีมีเดี๋ยวผมขยายความเรื่องส่วนเอกสารดีกว่าต้องทำอะไรบ้าง
อืมได้ครับได้
เอกสารคือเขาต้องการจดหมาย reference สองที่ก็คือของผมก็จะมีที่มหาลัยก็ให้อาจารย์พิทักษ์เขียนให้ก็คือเป็นหัวหน้าภาควิศวะดนตรีเขียนให้ว่า
ครับ
รับรองว่าเด็กคนนี้ร่วมกิจกรรมที่มหาลัยนะทำนู่นทำนี่เป็นอะไรแบบนี้ผม
ครับ
confirm ว่าเขาสามารถไปเรียนได้แล้วก็มีคนก็คือพี่ทิพย์เนี่ยครับ
วันครู
พี่ทิพย์อยู่ที่เป็นหัวหน้าวันครูใช่
อืมอืม
ขอให้เขาเขียนว่าเออคุณได้ฝึกงานในช่วงเวลานี้นี้นี้อะไรประมาณนี้ครับ
อื
แล้วก็จดหมาย reference แล้วก็ต้องมีเรียงความว่าทำไมคุณถึงอยากเรียน Sound Design
มิกตอบไปประมาณไหนพอพอคร่าวๆได้ไหมพอจำได้ลางๆไหมครับที่เขียนไปเออ
อะไร อะไรที่ทำให้คุณสนใจ Sound Design ในตอนนั้นโอ้ผมไล่ยาวมากเลยไล่ยาวตั้งแต่ว่าตอนเด็กๆผมดูหนังกับพ่อ
อืมอืม เออ อืม
แล้วพ่อมี
อืมอืมอืม
home theater เล็กๆอยู่ในห้องแล้ว
อืม
เป็นครั้งแรกที่ผมได้รู้จักระบบ เสียง surround
เออเออดี
อะไรอย่างเงี้ยครับ ทำให้ผมตื่นเต้นและแบบสนใจในเรื่องเสียงในหนัง ได้มีโอกาสไป ดู พี่เจ้ยเนี่ย mix เสียงในหนังที่กันตนารู้จักระบบ
อ๋อ
Atmos System ครั้งแรกทำให้แบบโลกของผม
Atmos
โลกใน Sound Life ของผมมันเปลี่ยนไป
ครับ
ten years
อ๋อ ten years อ่าฮะ
ใช่ ช่วงนั้นก็คือผมมีโอกาสได้เข้าไปดู แล้วก็มี Sound Engineer พี่ริชาร์ดนะครับ ก็ test ระบบ Atmos ให้ดูครับว่ามันเป็นยังไง เพราะช่วงนั้น Atmos เนี่ยใหม่มาก ประมาณ เจ็ดแปดปีที่แล้วมั้งครับก็ลองเปิดให้ดูมีเสียงโผล่มาบนหัวจริงๆ
อืม อืมอืม
อะไรเงี้ยแบบโอ้ตื่นเต้นอะไรเงี้ย
อืม เขาประกาศช่วงไหนแล้วก็ให้เวลานานไหมกว่าจะให้เราเดินทางไปไงครับมิก
สัปดาห์สองสัปดาห์นี่แหละครับ เขาก็ส่งอีเมลมาเฉยๆครับว่า
อืม อีเมลอ่า
you got accepted congratulations อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คือต้องบอกกันว่า Vancouver Film School เนี่ยเขาจะมีแบบคอร์สเปิดทุกๆสามเดือน
อืม ครับ
มีนาเอ่อมิถุนาแล้วก็ตุลาอะไรประมาณเนี้ยครับจะมีสามคอร์สให้เราเลือก
ครับ
ตอนนั้นผมรู้สึกก็จะเลือกไป มีนาสองพันยี่สิบ
มีนาสองพันยี่สิบประกาศว่าได้รับเลือกนี่คือประมาณช่วงไหนเออ
ตอน ตอนสิงหาสองพันสิบเก้าครับผม
ก็มีเวลาเตรียมตัวอยู่อ่า
คือ ถ้าจำไม่ผิดเขาก็จะให้เลือกก่อนว่าคุณสนใจจะเข้าเรียนในช่วงไหน
ช่วงไหน
ใช่ใช่ผมก็เลือกไป
ตะกี้มิกบอกว่าปีหนึ่งเขาเปิดกี่รอบนะที่ให้เลือกได้
สามรอบครับถ้าจำไม่ผิด
ประมาณสามก็เลือกมีนาสองพันยี่สิบแล้วพอรู้ปุ๊บเนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรบ้างก่อนจะเดินทางไปไหมครับ
ผมก็เลือกไปมีนา หลังจากที่สอบติดไปนี่เนาะไปฝึกงานที่วันคูเนาะก็ช่วงนั้นก็จะมีช่วงทำวีซ่านี่แหละครับ ช่วงที่วุ่นวายที่สุดในชีวิต ถ้าที่ผมจำไม่ผิดต้องมีจดหมายรับรองว่าคุณเข้าเรียน ต้องมี ใบรับรองพฤติกรรมจากตำรวจ ต้องไปขออะไรเงี้ย
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะเด็กที่จะไปเรียนต่างประเทศมันก็เอกสารยุ่งยากวุ่นวายเยอะแยะ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ สภาพการเงินอะไรเงี้ย ก็
อืม
ของผมนี่ก็คือพ่อผมนี่เป็นคน support ทุกอย่างเนาะก็ต้องเอาบัญชีพ่อไปไปให้เขาดูประมาณเท่านี้นะจ่าย
อืมเออ
statement นี่นะครับ ซึ่งมันก็วุ่นวายมากเพราะต้องเปลี่ยนเป็นค่าเงินแคนาดาต้องประมาณเท่านี้อะไรก็วีซ่าปกติทั่วไปแหละครับ แต่ว่ามันเป็นช่วงที่วุ่นวายมาก เพราะว่าผมก็ต้องทำงานไปด้วย แล้วก็ต้องดีลเรื่องวีซ่าไปด้วย <laughs> พอครั้งแรกที่ออกจากมหาลัยเออเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เยอะไปหมดที่พักนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีอันหนึ่ง
ช่วยเล่าถึงหน่อยได้ที่พักยังไง
ก็คือเดี๋ยวย้อนกลับไปตอนจองเนาะตอนแรกผมใช้บริการของมหาลัยในการหอหาหอพัก
ให้มหาลัยช่วยอ่า
เสร็จปุ๊บไอ้ ใช่ซึ่งเขาไม่ค่อยตอบอีเมลผม เขาแบบเขาช้ามากช้าอึดอัดมากจนแบบผมเหลือเวลาประมาณสองอาทิตย์มั้งจะบินแล้วยังไม่มีที่พักเลยและก็อีกอย่างหนึ่งคือผมต้องทำการกักตัวด้วยสิบสี่วันผมก็เลยต้องรีบหามา
อืมมิกทำไง มหาลัยยังไม่มีความเคลื่อนไหวเออ
ใช่ไม่มีความเคลื่อนไหวไม่มีที่พักอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วจะบินแล้วไม่มีที่นอนเลย
อืม อืม
สุดท้ายก็เลยต้องไปหาใน Craigslist ก็คือเป็นเว็บไซต์ ขายของทั่วไปอะไรเงี้ยครับแล้วก็หาหอพัก ใช่แล้วก็ได้ที่พักที่หนึ่งมาก็ไม่ไกลมหาลัยเท่าไหร่สรุปก็เลยต้องหาเองแล้วก็โอนเงินเองทุกอย่าง
อืม
ตอนแรกแทนที่จะมีมหาลัยช่วย โอนมัดจำครึ่งหนึ่งที่จองแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเมื่อผมเข้ามาในห้องพักแล้ว
อืม เลยได้ที่พักด้วยประการฉะนี้ที่แคนาดาเนี่ยเขามีเตรียมที่กักตัวไว้ให้หรือมิกก็ต้องหาเองเหรอครับ
หาเองก็กักตัวก็อยู่เฉยๆนะครับไม่ได้ทำอะไรเขาก็จะมี report ทางเว็บโทรศัพท์เนี่ยให้เรากรอกว่าวันที่หนึ่งมีอาการอะไรไหมไม่มีก็ no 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 ไปเรื่อยๆจนครบสิบสี่วัน
อ๋อ
แล้วก็ตอนออกจากสนามบินเนี่ยเขาจะให้ชุดตรวจโควิดมาวันที่แปดเนี่ยคุณต้องทำการ FaceTime กับเจ้าหน้าที่ก็โชว์ว่าคุณตรวจโควิดแล้วก็ส่งผลไปให้กับเจ้าหน้าที่พอมาถึงเนี่ยเขาไม่มีที่เตรียมที่กักตัวให้ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ก็ต้องผมก็ต้องสั่งซื้อออนไลน์ขนมปังแฮมอะไรทุกอย่างภายในวันนั้นหมอนก็ไม่มี <laughs> ผ้าห่มก็ไม่มีทุกอย่างไม่มีก็คือทุกอย่างต้องสั่งออนไลน์ภายในคืนนั้น
โอ้
credit card ก็ใช้ไม่ได้อะไรแบบนี้คือโอ้
รอ
<laughs> คือสุดยอดมากครับวันนั้นคือวันที่สนุกมากไปไหนไม่ได้แล้วก็ไม่มีของในห้อง
อ่าฮะที่อยู่ก็คือเป็นที่ที่กักตัวด้วยได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น self quarantine ครับ
แค่อย่าออกไปไหนแค่นั้นเองอ๋อโอเค
ใช่
มันก็สบายหน่อยเพราะอย่างรุ่นน้องเราไปเกาหลีอย่างเงี้ยเขาก็ไปเรียนภาษาเกาหลีน่าจะประมาณหกเดือนอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ลงเครื่องปุ๊บก็ต้องไปที่กักตัวที่หนึ่งก่อนก่อนที่จะย้ายไปที่ที่ทางหออะไรเงี้ยที่เรียนอ๋อแต่ของมิกเนี่ยก็คือไปอยู่ที่มิกจองได้เลยไม่ต้องไปคนละที่ไม่ต้องเงี้ยโอเคอย่างนี้ก็ดีหน่อย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ทีเดียวเลยของผมนี่จะเป็นคลาสแรกที่กลับมาเป็น
เออ
onsite ครับแต่มันก็จะมีบางคลาสที่ on Zoom อยู่บ้างบางคลาสใช่
มันเหมือนกับที่เราคิดไว้ไหมก่อนที่จะเดินทางไป
โอ้ดีกว่าที่คิดเลยครับก็คือเริ่มแต่ปูพื้นฐานการเป็น
อืม
Sound Engineer ทั่วไปเลยอะคือเรื่องระบบการเขาเรียกอะไร Signal Flow อะครับว่า Input อย่างนี้ผ่าน Plug-in ตัวนี้อะไรเงี้ยคือเขาวางพื้นฐานค่อนข้างดีแล้วก็พวก assignment ส่วนใหญ่มีประโยชน์แทบทุกตัวเลยครับใช่มีประโยชน์ทุกตัวเลยว่า
งานเป็นอะไรมั่ง
รู้เลยว่าหลังจากที่คุณทำ assignment นี้แล้วคุณจะได้อะไร คือทุกอย่างมีเหตุผลของการเรียนหมดเลย
เช่นเช่นอะไรมิกพอยกตัวอย่าง
ผม
assignment ให้พี่หน่อยเอาสักเร็วๆนี้ก็ได้หรือว่าที่ประทับใจอะไรเงี้ย
เอา ใช่เอาเร็วๆนี้เนาะก็คือผมเรียน mixing ก็คือ ก็คือเขาจะให้ เอ่อ session มา session หนึ่ง แล้วก็ในทุกไฟล์เสียงเนี่ยจะมีไซจะมี pure tone ก็คือแบบเสียงจู๊ดอย่างเงี้ยอยู่ทุกอัน
อืม
ซึ่งความถี่ต่างๆกันอยู่ในเสียงของ Foley
อืมอืม
คือตูดพอเล่นไปสักพักพอเจอไฟล์เสียงไม่เป็นตูดอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ต้องใช้ อี คิว เนี่ยไอ้ plugin ตัวหนึ่งเอ่อตัดความถี่ตัวนี้ออก
ครับ
ในทุกไฟล์เสียง มันก็เป็นการฝึกหูเราว่า เออ มันมีเสียงอย่างนี้นะ เราต้องทำฝึกหูไปด้วย
อืม
แล้วก็ฝึกการใช้ Pro Tools ให้คล่องมากขึ้นรู้รายละเอียดมากขึ้น
อืม
ซึ่งดีมากๆ ผมประทับใจ assignment นี้มาก ถือว่าค่อนข้างเรียนหนักมาก เพราะว่า
อืมอ่ะครับ
เอ่อมันเป็นโปรแกรมที่ควรจบในสองปี แต่เขาต้องเรียนให้จบภายในหนึ่งปี
โอ้พอพูดอย่างนี้ปุ๊บอ่ะเราเรา
ใช่
get เลย get feel
ใช่ ใช่ก็คือเอ่อเทอมที่แล้วเนี่ยหนักที่สุดก็คือเรียนจันทร์ถึงอาทิตย์
อ่าฮะ อืม โอ้ทุกวันเลยเหรอ
<laughs> ใช่ ทุกวันเลยครับ
วันหนึ่งประมาณสักกี่วิชาแล้วก็แบบ
สามวิชาครับสองถึงสามวิชาใช่เลย
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเนี่ยครับมิก
เก้าโมงถึงสองทุ่มครับ
จริงเหรอเรียนต่อเนื่องแล้วโทษทีมิกวิชาหนึ่งมันกี่ชั่วโมงครับ
ใช่แล้ว สามชั่วโมงครับ
มีทั้งทฤษฎีสลับกับภาคปฏิบัติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับมิกส่วนใหญ่ก็คือ
ใช่ครับ แล้วแต่วิชาใช่
ห้องมิกมีกี่คนครับ
คลาสผมนี่เป็นคลาสที่ใหญ่ที่สุด
อืม
ถ้าเขาเคยมีคือยี่สิบสามคน มีคนต่างชาติเยอะกว่าคนแคนาดา
มิกเจอชาติไหนบ้าง
มีเม็กซิโก
อืม
มีอินเดีย มี
อืม
เกาหลี มีบราซิล
แล้วก็ที่บอกมีคนนิติคนหนึ่งที่เป็นรุ่นพี่คนนั้นก็คือเรียนด้วยใช่ไหมครับมิกอยู่ในยี่สิบกว่าคนนี้โอเค
ใช่ ใช่ครับใช่ เป็นคนไทย ใช่ครับใช่
ใช้ภาษาอังกฤษนอกจากเรื่องเกี่ยวกับทักษะเรื่องซาวด์อะไรนะมันก็จะได้ภาษาด้วยเหรอมิกก็จะต้องต่อพูดคุยสื่อสารการใช้อะไรเงี้ย
พอมาถึงทำให้รู้ว่าเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเลยครับ ก็คือพอเจอ native จริงๆ คนละเรื่องกับที่เราเรียนที่มหาลัยเลยนะครับ ทุกอย่างคำแสลงอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือเขาไม่ได้แคร์ว่าคุณจะไม่เข้าใจทุกคำอะไรเงี้ย
เออเออ
เขาพูดของเขาเลย ด้วย speed ของเขาเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ ที่แคนาดาก็ดีหรือที่ไทยก็ดีแบบว่าเรียนแบบแค่ฝึกภาษาอังกฤษก่อนอะไรเงี้ยไหมครับแบบว่าการสื่อสารการใช้
ที่ ที่ไทยจะมีเรียนเพื่อสอบ ไอเอล อะครับ
คือมีเรียนไปก่อนด้วยก็ดีแล้ว
ใช่ใช่
อาหารการกินในแต่ละวันอะไรเงี้ยมี
ช่วงนี้จะเป็นออกไปซื้อมากกว่าครับ เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> แต่มันก็จะแพงหน่อย
อื ม แพงไหมเออ
ทำอาหารบ้าง
ประมาณกี่บาทครับมิกแบบว่าถ้าเทียบเป็นเงินไทยอาหารทั่วไปอย่างเงี้ยเออ
แพงมากเลย เอ่อ ถ้าเป็นมื้อก็ประมาณ
อืม
สิบห้า สิบห้าดอลลาร์แบบราคาแบบถูก
อืมอืมอืม
ถูกเลยนะครับ สิบห้าคูณยี่สิบหก
อืม
สามร้อยเก้าสิบต่อมื้อครับแบบ
โอ้โห
ประหยัดประหยัดสุดๆนะ
นอกจากเรียนแล้วมิกมีทำพาร์ทไทม์ทำรับจ็อบทำงานเสริมอะไรอย่างงี้ได้ไหมตามที่หนังที่เราเห็นกันเอาคนไปเรียนต่างประเทศแล้วก็มีทำงานหาเงินเรียนอะไรเงี้ย
ไม่มีครับ ผมทำไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกเรียนจันทร์ถึงอาทิตย์
แค่เรียนนี่ก็หนักอยู่แล้วที่มิกบอกจากแต่ก่อนหลักสูตรสองปีนี่ต้องมาเรียนให้จบภายในปีเดียวนี่โอ้โหสุดยอดเลย
ก็เลย ใช่ ก็คือเพราะว่าด้วยความที่เขาไม่ใช่โรงเรียนแบบ โรงเรียนจริงๆครับที่ได้ใบปริญญาเนี่ยเขาก็เขาเป็น
ฮะฮะ
diploma ใช่ไหม
ฮะ
เขาก็เลยต้องทำให้จบภายในหนึ่งปีเป็นกฎหมายว่าเขาต้องมีหลักสูตรแค่หนึ่งปี เพราะฉะนั้น สิ่งที่สองปีทั้งหมดที่เขาต้องการสอนเนี่ยเขาเลยต้องอัดมาในปีเดียวเพราะว่าถ้าคุณเรียนสองปีเนี่ยคุณจะได้ไอ้นี่โดยนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าคุณเรียนสองปีคุณจะได้ work permit ในการทำงานที่แคนาดาเลยกฎหมายเขาบังคับเหลือแค่ปีเดียว
แล้วอย่างนี้ถ้าเราไม่ถึงสองปีเนี่ยเราจะได้ work permit ไหม
อ่ามันจะมีวิธีคือไปเขาเรียกว่าเรียนต่อโปรแกรม Pathway อะครับ
ครับ
ก็คือไปเรียนต่ออีกปีนึงเพื่อให้รวมแล้วเป็นสองปีเพื่อขอ work permit ได้หรือไม่ก็ถ้าคุณเรียนจบหนึ่งปีแล้วคุณเก่งจริงๆมีคนรับเข้าทำงาน
อืม ครับ ครับ
ก็จะต้องเป็นขอ work permit กรณีพิเศษซึ่งนายจ้างก็ต้องรับรองด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
นอกจากหลักสูตรหนึ่งปีแล้วเนี่ยมันมีหลักสูตรอื่นอีกไหมที่แบบว่าเช่นมีหลักสูตรแบบว่าเรียนสี่ปีปอตรีปอโทปอเอกหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับมีข้าวไหมหลักสูตรที่เนี่ยมันจะเป็นแค่
ไม่มีเลยครับ
diploma อย่างเดียว
เพราะเรื่องกฎหมายเนี่ยแหละครับที่บังคับให้เขาต้องสอนได้แค่หนึ่งปี ใช่แต่ว่าที่นี่ไม่ได้มีแค่ Sound Design นะครับมีจริงๆโรงเรียนเนี้ยที่ดังที่สุดก็คือ Visual Effect
ครับ
ใช่ที่ดังที่สุดก็มี Visual Effect มี Make Up มี Production มี อะไรต่างๆนานามี Game Design อะไรพวกนี้ครับเยอะมาก
อ๋อ
อันนี้เป็นแค่หนึ่งสาขา
มิกมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับที่บินถึงแคนาดาเออประมาณช่วงตุลาใช่ไหม
ตุลาครับ สองพันยี่สิบเอ็ด
ตุลาสองพันยี่สิบเอ็ดอ่าฮะแล้วอยากจะรู้ว่าตั้งแต่ตุลาสองพันยี่สิบเอ็ดจนถึงตอนนี้ครับที่เรียนมาก็หลายเดือนแล้วมีวิชาไหนที่เป็นไฮไลท์ที่แบบอยากจะแชร์ให้ฟังหน่อยแบบเออมันน่าสนใจมันเออแปลกใหม่
ที่น่าสนใจแต่ไม่ใช่วิชาที่ผมชอบที่สุด Unity Scripting ก็ได้ครับ
อ่า Unity Scripting ยังไงครับอันนี้วิชานี้
ก็คือ สร้างเกมครับ <laughs> ผมต้องสร้างเกมด้วยตัวเองคือเขียนโค้ดสร้างเกม
โอ้โหเชดนี่เรียน
ใช่
Sound Design ไม่เขียนโค้ดสร้างเกมด้วยเหรอ
ใช่ถ้าคุณจะทำงานในอุตสาหกรรมเสียงเกมเอ่อ Sound for Game เนี่ย คุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเกมทำยังไง
มิกใช้โปรแกรมอะไรสร้างเกมเนี่ยครับต้อง
Unity ครับ
Unity ใช่ไหมแล้วก็
ทำเสร็จไปแล้วครับเป็นเกมยิงอุกกาบาตเฉยๆครับ เกมโง่ๆเฉยๆแต่ว่า ต้องเริ่มตั้งแต่ เขียนโค้ดให้ยิงเลเซอร์ได้อุกกาบาตถูกทำลาย
ครับ อืม
แล้วเพิ่มคะแนนหลังจากอุกกาบาตทำทำลายต้องมีการเล่นเอฟเฟกต์ระเบิดอะไรประมาณนี้ครับมัน
โอ้
โหดร้ายมากแต่ว่าน่าสนใจมาก
คะแนนดีไหมครับมิก
ไม่ครับจริงๆตอนนี้มันก็ได้ A เกือบหมดแหละครับแต่ว่ามันได้เพราะมันมี assignment อื่นด้วย
อ๋อเข้าใจละถั่วๆกันแล้ววิชาที่มิกชอบอ่าที่มิกจะบอกพี่ตะกี้อีกอันหนึ่ง
ก็คือแน่นอนก็เป็นต้อง sound editing อยู่แล้วครับ post sound editing
อืม เขามีการสอนยังไงมั่งความเป็น Vancouver Film School เออช่วยเล่าหน่อยตรงนี้แหละครับเออที่พี่อยากรู้
คือเขาก็จะมีตัวอย่างให้ดูนั่นแหละครับซึ่งอาจารย์คนนี้เขาเก่งมากเก่งมากๆเขาอธิบายเก่งมากๆว่าเสียงตรงนี้ควรเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ซึ่งในเทอมหนึ่งผมต้องบอกก่อนเขาจะสอนใช้ Pro Tools คือปูพื้นฐานการใช้ Pro Tools คราวนี้ทุกคนก็สามารถใช้ Pro Tools ได้เนาะแล้วเขาก็จะแนะนำ
ครับ
trick tip ต่างๆ ว่าตรงนี้เสียงควรเป็นอย่างนี้นะ ถ้าคุณใส่ตรงนี้เข้าไปมันจะเกิดอย่างนี้ขึ้น
อืม
ถ้าคุณเปลี่ยนเสียงตรงนี้เป็นอันนี้ เห็นไหมมันจะเข้ากับภาพมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งอาจารย์นี่เขาเก่งมากๆในการสอน
ครับชื่ออะไรครับมิกอาจารย์พอจำชื่อได้ไหม
ใช่ครับ เออเขาชื่อว่าฮิวอะครับ แต่ผมจำจำนามสกุลไม่ได้ H U G H
H U G H
คนที่ผมชอบที่สุดเลย แล้วเขาอายุไม่เยอะนะครับ อายุยี่สิบเจ็ดเอง
อ๋อเหรออายุมากกว่ามิกไม่เท่าไหร่โอเค
ใช่ ใช่ แล้วเขาก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่ด้วย
ดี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 
แล้วก็
อื
ใช่ครับ
มแล้วว่านะคนที่แบบอายุไม่เยอะเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีอีโก้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถ้ามีแบบว่าภาษาตรงไหนไม่เข้าใจเราว่าน่าจะถามได้เขาน่าจะให้คำปรึกษาได้ดีกว่าคนอายุแบบเป็นผู้รู้อ่ะผู้มีประสบการณ์แล้วเขาก็จะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่เวลาเราแบบไปเจอคนที่แบบมีอายุเยอะอะนะ
อาจารย์อายุเยอะๆที่นี่ก็มีมีเป็นอย่างนั้นบางคนครับ
นอกจากเรียนแล้วมีกิจกรรมอะไรไหม activity อะไรไหม
ไม่มีเลย
อ๋อเหรอครับ
ไม่มีของมหาลัยเลย คือเรียนอย่างเดียว
เรียนอย่างเดียวเรียนจริงๆเออ
ใช่
เรียนด้านนี้มันจะเป็นแบบนั่งเรียนในสตูดิโออะไรอย่างงี้ป่ะครับมิก
มีทั้งสองอย่างครับ
สถานที่เรียนอ่ะ
ก็คือในห้องเรียนก็มีครับ
อืม
เป็นห้องเรียนเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งธรรมดา แต่ว่าในห้องเรียนเนี้ยจะเป็นระบบเสียง ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็มีสตูดิโอที่เอาไว้ให้ใช้งานด้วยก็มีครับ มีทั้งคู่
อื ม
ถ้าคาบไหนต้องการแบบใช้เขาเรียกว่า Mix Lab ก็เข้าไปเรียนในสตูดิโอ ก็จะมีแบบ fader เป็น Mixing Console นะครับ เป็นแบบไอ้ที่เราเห็น เยอะๆที่เป็นตัวเลื่อนๆนะครับ ก็มีเป็นห้องที่มีใน fade มี fader อะไรอย่างเงี้ยก็มี แล้วแต่ว่าเรียนวิชาอะไร
ก็คาดว่าน่าจะจบประมาณช่วงเดือนไหนนะครับในหลักสูตรมิกที่บอกครบปีหนึ่งก็น่าจะตุลาป่ะครับมิก
ใช่ ใช่ครับ
ตุลาปีสองพันยี่สิบสองนี้อ่าฮะ
ใช่ ปีนี้ครับ ใช่
ตอนนี้กำลังเรียนวิชาไหน
Sound Design ครับ คราวนี้ assignment มันจะผสมกันทั้ง Sound Design และ Sound Editing แล้ว
อืม
ก็คือคุณต้อง edit ด้วยแล้วก็ design ด้วย
ออก
คือผมต้องบอกก่อนว่า Sound Edit กับ Sound Design มัน
อืม
มันเป็นสิ่งที่คาบเกี่ยวกันอยู่ครับ มันจะคล้ายๆกัน แต่ว่า Sound Design คือจะเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรม <laughs> ส่วน Sound Editing นี่จะเป็น รูปธรรมมากกว่า พูดอย่างนั้นก็ได้
อื ม
อย่าง Sound Editing นี่คือเห็นเห็นกระป๋องตก คุณใส่เสียงกระป๋องกระแทกพื้น
อืม
แต่ถ้า Sound Design เนี่ยก็คือ คุณใส่เสียง กระป๋อง ที่กำลังจะร่วงแบบ คือมันจะเป็นแบบสิ่งที่ไม่ได้อยู่ใน visual จะเป็นแบบ art อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งงานเนี้ยคุณก็ต้องใส่ทำทั้งสองอย่างทั้งดีไซน์และ edit ซึ่งมันเป็นฉากในเกมของน่าจะเป็น League of Legends มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิด
อืม
Nautilus แล้วก็เป็นฉากที่ให้ทำเสียงหุ่นยนต์ยักษ์ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยครับที่ค่อนข้างฮิต
อัพผลงานที่เรียนอะไรอย่างเงี้ยครับไว้ใน YouTube บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเออมีไหม
<laughs> มีครับมีแต่ว่ามันจะเป็นเนี่ยครับโปรเจกต์ล่าสุดผมก็ลองอัพไปมันเป็น เป็นคลิปสั้นๆ หกเจ็ด วิเป็นเสียงที่ผมทำไม่เฉยครับอยู่ใน YouTube แต่ว่าผมไม่ได้เปิดเป็น
อ๋อ
Public ก็คือคลิกลิงก์ดูอะไรประมาณนี้ครับ
สันทนาการเงี้ยเออมี
มีบ่อยมากครับบ่อยมากๆจะมีไปตามบ้านดีกว่าไปบ้านเพื่อนมาส่วนใหญ่ก็มีบ้านผมนี่แหละครับก็จะเป็นแหล่งศูนย์รวมครับใช่เป็นห้อง
เออ เอาเป็นอพาร์ตเมนต์อ๋อก็จะมีคนมา
ใช่ใช่แล้วก็มีบ้านเพื่อนอีกคนหนึ่งบ้านคนเม็กซิกันก็จะเป็นศูนย์รวมเนี้ยก็ไปร้องคาราโอเกะกัน เพื่อนๆก็ดื่มกันบ้างแล้วก็ อะไรนะแล้วก็มีทำกับข้าวด้วยกันทำกับข้าวจาก บราซิลกับข้าวเม็กซิกันกับข้าวไทยเงี้ยก็มาแชร์กันว่ามันคืออะไร
มิกทำอาหารเป็นด้วยใช่ไหม
ก็ผัดกะเพรา
เฮ้ยดีเป็นอะไรที่เอาตัวรอดได้ละเออถ้าทำอะไรพวกนี้ได้ basic
<laughs> ผัดกะเพรา ใช่ใช่ก็รอดได้
แล้วสถานที่เที่ยวล่ะครับแบบว่า
ใช่
sightseeing เออมีที่ไหนโรงหนังที่แวนคูเวอร์มิกเป็นยังไงแตกต่างกับไทยไหม
ดีครับค่อนข้างดีก็ดีเพราะว่าผมอยู่ใน downtown ด้วยครับอยู่กลางตัวเมืองก็เลย โรงหนังค่อนข้างจะดีหน่อย
อืมชื่อโรงอะไรครับมิกโรงชื่อ
ด้วย Scotia Bank นะครับมันเป็นโรงหนัง S C O T I A ครับ Scotia แล้วก็แบงก์ธนาคาร
อ่ะเป็นยังไงมั่งโรงที่นั่นมิก
ก็ดีนะครับมีมี widescreen เยอะมีระบบ Atmos มีอะไรพวกนี้ครับมี ผมคิดว่าโรงค่อนข้างดีดีพอสมควรเลยระบบเสียงก็โอเค
อืม แต่ตั๋วมันไม่ได้ระบุที่นั่งเหมือนไทยนี่เขาเขาบอกที่ต่างประเทศอย่างเงี้ย
ระบุระบุ
ว่ามันแบบว่าคือแบบว่าซื้อปุ๊บแล้วก็ไปนั่งไหนอ๋อแต่ว่าที่โรงนี้ระบุใช่ไหม
ที่ผมไปมาก็ระบุหมดนะครับมีสองที่ก็ระบุหมด
สโกเชีย S C O T I A แล้วก็แบงค์ใช่ไหมสโกเชียแบงค์แล้วก็เขาก็สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าแวนคูเวอร์มันไม่ได้ถึงมอนทรีออลที่ที่ฝรั่งเศสใช่ไหมก็คือยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ใช่ไหมมิกยังไม่
ภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษ
อ๋อมอนทรีออล
จะมีแค่คิวเบกจะมีคิวเบกที่เป็นฝรั่งไม่แน่ใจมอนทรีออลด้วยไหมที่เป็นฝรั่งเศสไปเลย
คิวเบก
ในแวนคูเวอร์ผมก็มีไปไอ้นี่ไปปีนภูเขา <laughs> ไปเดิน hiking
อืม
Grouse Grouse Mountain เป็นเหมือนที่ skiing มากกว่าครับผมเล่นสกีไม่เป็นก็เลยไปไป
อืม
hiking
อืม
ไปเดินหิมะเฉยๆแล้วก็แวนคูเวอร์ไม่ค่อยมีอะไรเที่ยวอะครับพี่มันเป็น เมืองธุรกิจมากกว่าผมคิดว่านะ
อือฮึก็ใช้เวลาและประสบการณ์ที่นั่นให้คุ้มค่าเนาะ
ขอบคุณมากๆเลย
มันเป็นโอ โอกาสอันดีมากเลย น่าจะเก็บเกี่ยวอย่างเต็มที่แหละครับมิกเพราะว่าในชีวิตหนึ่งมันก็จะมีช่วงเวลาอย่างเงี้ยแหละเออช่วงช่วงหนึ่งที่อาจจะหาไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเนาะได้ครับมิกขอบคุณมากที่
ครับ โอเคครับขอบคุณมากๆเลยครับที่มาชวนคุย
ได้แลกเปลี่ยนและสนทนากัน
<laughs> ได้ ประสบการณ์